สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแก้เครื่องค้าง Vivo วี สิบเอ็ด วี สิบเจ็ด นะตัวเนี้ยหน้าจอทัชไม่ได้ลูกค้ามาเล่นดีๆ แล้วมันก็ค้าง เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีแก้กันนะครับทุกคนขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนกดปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เปิดปิด แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกัน สาม ปุ่มนะครับทุกคน กดแช่ไว้ประมาณ ห้า วิ กดค้างไว้เลยจนกว่าเครื่องจะดับไปทำตามผมได้เลย หลังจากเครื่องดับไปแล้วก็รอ รอแป๊บหนึ่งรอมันเด้งขึ้นมา อ่า หลังจากขึ้นมาแล้วปล่อยทุกคน แล้วก็วางไว้เลย เดี๋ยวรอเครื่องขึ้นมา แล้วลองทัชดูว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เราก็จะทำการแกะเครื่อง ถ้าว่าได้ก็ส่งลูกค้า ไม่ได้คิดตังค์นะครับ ตัวนี้แก้ให้ฟรี รอลุ้นกันครับ ลูกค้าว่าเล่นไปเล่นมา แล้วดับหน้าจอไปเปิดขึ้นมาแล้วก็ทัชไม่ได้เลย อ่า เรามาดูกัน อ่า ทุกคนติดขึ้นมาแล้วอ่า เปิด อ่า โอเค ได้แล้วนะทุกคน ทัชได้ปกตินะทุกคน อ่า คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่คลิปต่อไป เป็นความรู้ดีๆให้ทุกคนได้ทำตามกันได้ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆครับ ทำเองกันได้ครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน คลิปนี้ก็สรุปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
โลตัสสวัสดีค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ไดโกที่จุดบริการลูกค้าค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ไดโกที่จุดบริการลูกค้าค่ะ